มาเล่นกันสดๆนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะ ครูอเพิ่งเขียนให้เสร็จเมื่อกี้นี้ครับ หัวใจหล่นที่โพนพิสัยนะครับ ไปหารับจ้างระบายเขาแล้วก็ ไปพ้อผู้สาวมาไหว้พระเจ้าของก็ไปไหว้คือกัน เขาเจ้ายางมางามหลาย หัวใจของอ้าย อ่อนไหว เหลือทน แอบรักหน้ามนสาวโพนพิสัยเมืองหนองคาย เจอกันครั้งเดียว เมื่อครั้งกราบหลวงพ่อพระไสย มวยผมจะปลิวสวัยถือดอกไม้โปรยยิ้มส่งมา ลูกสาวใครอยู่โพนพิสัยงดงามยิ่ง อายคนจรรักจริงจะไม่ทอดทิ้งให้คืนคม อายอธิษฐานหลวงพ่อพระไสยดลใจชมโยง ให้สะกิดใจนางลุ่มหลงให้หันมามอง อายแน่ โอ้ยหัวใจอายหล่น อยู่โพนพิสัยจะทำยังไง ต้องลาจาก คิดคิดมาก็ยิ่งช้ำชอกมากมากไม่อยาก จะพรากเพราะไม่อยากจากหัวใจ หัวใจของอายขอฝากเอาไว้ กับนางเมื่อถึงตอนฟ้าสางอายต้องห่างไปไกล เพราะอายมันจนขับรถรับจ้างเรื่อยไปจะกลับมาเอาหัวใจ ที่หล่นไว้ แน่นอน คนหัวใจอ่อนเนาะไปพ้อผู้สาวงามก็มักเขาโหลดแล้ว ผู้สาวโพนพิสัยมีแต่ผู้งามๆ ขอบคุณทีมงานแก้วก้อนกรุ๊ปนะครับเรียบเรียงเสียงประสานให้นะครับ เจอกันแน่นอนครับสงกรานต์กุดยาลวน โอ้ยหัวใจอายหล่น อยู่โพนพิสัยจะทำยังไง ต้องลาจาก คิดคิดมาก็ยิ่งช้ำชอกมากมากไม่อยากจะพรากเพราะไม่อยากจากหัวใจ หัวใจของอายขอฝากเอาไว้ กับนางเมื่อถึงตอนฟ้าสางอายต้องห่าง ไปไกล เพราะอายมันจนขับรถรับจ้างเรื่อยไปจะกลับมาเอาหัวใจ ที่หล่นไว้ พรพิสัย แน่ นอน ขอบคุณนะครับเสียใหญ่นะครับ เสียเบิร์ดนะครับนะฮะ ขอบคุณพวงมาลัยขอบคุณน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มอบให้ทีมงานแก้วก้อนกรุ๊ปโปรโมชั่นผมสอนพรตระการนะครับเจอกันแน่นอนครับกุดยาลวนสงกรานต์